คุณเคยมีความลับกับคุณพ่อไหมคะ ความลับที่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรง แต่เป็นเรื่องที่ทำให้หัวใจของเรารู้สึกพองโต และอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ฉันชื่อหวานค่ะ วันหยุดสุดสัปดาห์ที่แม่ไม่อยู่บ้าน ทิ้งให้ฉันต้องอยู่กับพ่อนัดสองคน ใครจะคิดว่า เบียร์จิบแรกในชีวิต และสัมผัสที่อ่อนโยนจากจุมพิตแผ่วเบาที่หน้าผากในวันนั้น จะทำให้ฉันมองผู้ชายที่ชื่อว่าพ่อเปลี่ยนไป ไม่ใช่ในฐานะฮีโร่ตัวน้อยของเด็กหญิงคนเดิม แต่เป็นต้นแบบของผู้ชายที่ฉันอยากจะฝากชีวิตไว้ในอนาคต ความใกล้ชิดที่เกือบจะข้ามเส้นบางๆ ความรู้สึกที่สับสนระหว่างความไร้เดียงสากับการเติบโต เรื่องราวในสระว่ายน้ำหลังบ้านวันนั้น เกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้หวานจะมาเล่าความทรงจำที่สวยงามที่สุดในชีวิตให้ฟังค่ะ เช้าวันหยุดที่เงียบสงบค่ะ แม่ของฉันออกไปคุยงานที่ตัวอำเภอ ทิ้งให้ฉันกับพ่ออยู่บ้านกันสองคน ฉันมองดูคุณพ่อที่นอนพักผ่อนอยู่ในห้อง ท่านดูเหนื่อยล้าจากงานนักธุรกิจที่วุ่นวายมาตลอดสัปดาห์ ฉันจึงตัดสินใจชงกาแฟหอมๆ เดินเข้าไปหาท่านในห้อง
ฉันในวัยที่เริ่มเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว ใส่ชุดอยู่บ้านสบายๆ เดินเข้าไปหาพ่อ พ่อลืมตาขึ้นมองฉันด้วยความตกใจเล็กน้อย ก่อนจะเปลี่ยนเป็นแววตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ท่านมักจะบอกเสมอว่า ฉันน่ะสวยถอดแบบมาจากแม่ไม่มีผิด ขอบใจนะหวานลูก พ่อว่าเราลงไปนั่งดูหนังข้างล่างกันดีกว่า พ่อพูดพลางลูบผมฉันอย่างอ่อนโยน เมื่อเราลงมาข้างล่าง ฉันแอบเห็นพ่อหยิบเบียร์กระป๋องที่แอบซื้อมาจิบเงียบๆระหว่างดูหนัง โหย พ่อดื่มคนเดียวเหรอเนี่ย หวานจะบอกแม่ ฉันแกล้งทำตาโตใส่พ่อ ตกใจจนรีบซ่อนกระป๋องไว้ข้างตัว เออนิดหน่อยนะลูก อากาศมันร้อน อย่าบอกแม่นะ ฉันหัวเราะคิกคัก แล้วขยับเข้าไปใกล้ งั้นหวานขอชิมบ้าง ถ้าพ่อไม่ให้ชิม หวานฟ้องแม่จริง ๆ ด้วย พ่อส่ายหน้าอย่างขบขัน แต่ก็ขัดไม่ได้ ท่านเทเบียร์ใส่แก้วเล็กๆ ให้ฉัน จิบเดียวจิบเดียวนะ แล้วเราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับระดับชาติ
รสชาติขมๆของมันทำให้ฉันหน้าเบ้ แต่ความรู้สึกที่ได้ทำอะไรร่วมกับพ่อ ในแบบผู้ใหญ่คุยกัน มันทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก ฉันเอนหลังพิงแขนที่แข็งแรงของพ่อ แล้วเริ่มปรึกษาเรื่องราวในใจ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย ความรู้สึกสับสนที่มีต่อเพื่อนผู้ชายที่เข้ามาจีบ พ่อรับฟังฉันด้วยความใจเย็น และอธิบายทุกอย่างด้วยความรักที่บริสุทธิ์ พ่อจำได้ไหมคะ ตอนเด็กๆ พ่อต้องอุ้มหวานลงน้ำตลอดเลย พ่อจับหวานแน่นมาก เพราะกลัวหวานจม ฉันเล่าความหลังพร้อมยิ้มกว้าง จำได้สิครับ แล้วตอนนี้ลูกสาวพ่อเก่งหรือยังล่ะ สบายมากค่ะ งั้นเราไปว่ายน้ำกันเถอะ อากาศร้อนแบบนี้หวานไม่ไหวแล้ว ฉันรีบไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำ วันนี้ฉันเลือกชุดที่ทำให้ตัวเองมั่นใจ เมื่อเดินออกมาที่ริมสระ ฉันเห็นพ่อมองมาด้วยสายตาที่ทึ่งในความเติบโตของฉัน ท่านยิ้มและยอมรับว่าลูกสาวของท่านไม่ใช่เด็กน้อยคนเดิมอีกแล้ว เราสองคนลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะของเราสองคนดังไปทั่วสระน้ำที่เงียบเหงา พ่อยังคงเป็นครูฝึกที่แสนใจดี ในช่วงจังหวะหนึ่งที่ฉันแกล้งจมน้ำ พ่อรีบคว้าตัวฉันเข้ามากอดไว้แน่น ความใกล้ชิดในสายน้ำทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงอ้อมกอดที่มั่นคงและอบอุ่น เมื่อเราขึ้นจากน้ำ ทั้งสองคนนั่งพักอยู่ที่ริมสระ พ่อหยิบผ้าเช็ดตัวมาคลุมให้ฉันอย่างเบามือ ท่านมองหน้าฉันด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู หวานโตขึ้นมากเลยนะลูก พ่อภูมิใจในตัวลูกจริงๆ พูดจบ พ่อก็ประคองใบหน้าของฉันขึ้นมา แล้วประทับจูบที่หน้าผากของฉันอย่างนุ่มนวลและเนิ่นนาน มันไม่ใช่จูบที่เร่าร้อนแบบคนรัก แต่มันคือจูบที่สื่อถึงการปกป้อง ความหวังดี และความรักที่ลึกซึ้งที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะมอบให้ลูกสาวได้ สัมผัสนั้นทำให้ฉันใจสั่นไหวด้วยความซาบซึ้งใจจนน้ำตาคลอ ก่อนที่แม่จะกลับมา เราสองคนรีบเก็บกวาดหลักฐานทุกอย่าง ทั้งกระป๋องเบียร์และชุดว่ายน้ำที่เปียกโชก เราสบตากันแล้วยิ้มเหมือนเด็กๆที่แอบทำความผิดร่วมกัน เมื่อแม่กลับมา พร้อมคำถามที่ว่า วันนี้อยู่บ้านกันเป็นยังไงบ้าง ฉันกับพ่อมองหน้ากัน แล้วตอบพร้อมกันว่า ก็ปกติค่ะ สำหรับคนอื่นมันอาจจะเป็นแค่วันหยุดธรรมดา แต่สำหรับฉัน วันนี้คือวันที่ฉันได้รับรู้ว่า ไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน หรือความรักในอนาคตจะทำให้ฉันเจ็บปวดเพียงใด ฉันจะมีอ้อมกอดที่มั่นคงของพ่อ และจุมพิตที่แสนอบอุ่นในวันนั้น เป็นพลังใจให้ฉันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งเสมอไป ความผูกพันในครอบครัวคือรากฐานที่สำคัญที่สุดใช่ไหมคะ จุมพิตที่หน้าผากของคุณพ่อในวันนั้น คือเครื่องเตือนใจว่าฉันมีค่าเพียงใดในสายตาคนที่รักฉันที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความทรงจำสุดประทับใจกับคุณพ่อในวันหยุดบ้างไหม คอมเมนต์เล่าให้หวานฟังหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ